ครูครับเป็นหน้าที่ของทางท่านสมพงษ์อุมวันใช่ไหมครับ ขณะนี้อยู่ในสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้พุธที่ 6 มกราคม 2564 นะครับก็มาตามติดเรื่องของการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการนะครับล่าสุดนะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ 5 มกราคมในช่วงของสถานการณ์วุ่นวายของโควิดอยู่นะครับทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติออกมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการก็คือเรื่องของอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงนะครับซึ่งมีทั้งหมด 8 รายด้วยกันเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับก็เป็นตำแหน่งผู้ตรวจ 6 รายนะครับตำแหน่งศึกษาธิการภาค 2 รายนะครับใน 8 รายนี้ก็ประกอบไปด้วยนางเกศทิพย์สุภวานิชนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายพัฒนะทวีดลรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 5 ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนายปรีดี ภูศรีน้ำนะครับรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 10 ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนายทวีศักดิ์เที่ยงธรรมรองเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนายธนากรดอนเหนือรองเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการลำดับที่ 6 ครับนายทฤติประสานสอนนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเป็นคำแปลกๆเหมือนกันรองศึกษาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ลำดับที่ 7 ครับนายประสิทธิ์ เขียวศรีรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 6 นะครับดำรงตำแหน่งเป็นศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 8 และนายพิเชษฐ์โพภักดีรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 2 นะครับดำรงตำแหน่งเป็นศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 10 นะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปนะครับในส่วนของโรงเรียนบ้างนะครับขณะนี้ทางสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยท่านกวินเกียรตินนท์พละนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทุกเขตทั่วประเทศนะครับลงวันที่ 5 มกราคมในเรื่องของแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 หรือโควิด -19 สำหรับผู้ปกครองและก็คุณครูนะครับซึ่งก็มีแนวปฏิบัติออกมาชัดเจนในเรื่องการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนนะครับทางไกลนะครับโดยดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะครับโดยกำหนดการเรียนการสอนใน4รูปแบบไม่ว่าจะเป็น on air ออนไลน์ on demand และก็ on hand นะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เป็นการดำเนินการซึ่งคุณครูตลอดจนท่านผู้บริหารก็ได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมการในการที่ดำเนินการที่จะ จัดการเรียนการสอนให้ลูกหลานได้มีประสบการณ์ทางการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของท่านอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้ออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนนะครับในพื้นที่นะครับว่ามีการดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ถือว่าด้วยความเป็นห่วงจากผู้ใหญ่ในการดำเนินการครั้งนี้นะครับของนครพนมเราก็ตั้งแต่ปิดเรียนนี้ก็คงจะทำให้ท่านผู้ปกครองหายห่วงและก็สบายใจได้ก็อยู่ที่วิธีปฏิบัตินะครับว่าการที่จะเอาตัวรอดในการที่จะหลุดรอดจากโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ได้อย่างไรก็เป็นท่านผู้ปกครองที่ต้องดูแลนะครับปิดท้ายรายการไหนกันแล้วกันครับท่านไพรัตน์ ชมศิริหรือท่านอภิรักษ์โพธินะครับแจ้งข่าวเรื่องการปฏิบัติธรรมพุทธวัจนะสถานศึกษาของวังสวนกล้วยในเดือนมกราคมนี้นะครับก็จะจัดในเสาร์อาทิตย์ที่ 16-17 มกราคม 2564 นะครับที่วังสวนกล้วยนะครับท่านใดที่จะปฏิบัติธรรมก็ขอเชิญกันแล้วกันครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมถ้ายังไงเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านต้อง
ครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันจันทร์วันพุธวันนี้ดำเนินรายการโดยท่านสมพงษ์อุมวัน อัปเดตข่าวการศึกษา มีการแต่งตั้งผู้ตรวจราชการนะครับ สำหรับโรงเรียนในตอนนี้นะครับก็ จังหวัดนครพนมเรา นะครับหยุดด้วยเหตุพิเศษนะครับเมื่อวานนี้ก็ อธิบายไปแล้วนะครับว่าเหตุพิเศษคืออย่างไร นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีนะครับลูกหลานชาวจังหวัดนครพนม นะครับทาง คุณวุฒิชัยอภิวัฒนกุลชัย ซึ่งเป็นผู้จัดการ มูลที่ปอเต็กตึงนะครับ ก็จะมีการมอบ สมุดดินสอไม้บรรทัดเพื่อเป็นของขวัญ วันเด็กประจำปี 2564 ซึ่งมูลนิธิปอเต็กตึงก็เป็นองค์กรสาธารณกุศลมีวัตถุประสงค์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งทางตรงและทางอ้อม ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาด้านการศึกษานะครับและก็เนื่องในวันเด็กแห่งชาติของทุกปี มูลนิธิก็ได้จัดสมุดดินสอและบรรทัดเพื่อเป็นของขวัญให้แก่นักเรียนระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 นะครับโดยมอบผ่านโรงเรียนต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครและก็ส่วนภูมิภาคซึ่งก็ ได้ รับการสนับสนุนจากองค์กรสาธารณกุศลหน่วยงานภาครัฐทำเนียบรัฐบาลซึ่งดำเนินการมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 46 ปี แล้วก็มูลนิธิโปเต็กตึงก็ได้คัดเลือกโรงเรียนนะครับเพื่อนำของขวัญวันเด็กไปจำแนกแจกจ่ายให้แก่นักเรียนคนละ1ชุด 1ชุดมีอะไรบ้างครับก็มีสมุด2เล่มดินสอ2แท่งไม้บรรทัด2อันนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเจริญพรคำจารย์ครูโป้งครูกฤษฎากร ครูสมศักดิ์ก็จะไปรับนะครับ300ชุด นะครับที่สมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนมนะครับแถวโรงเรียนตรงเจียเนาะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับเล็งเห็นความสำคัญของ ลูกหลานนะครับลูกหลานบ้านเรานะครับ มาที่ข้อมูลนะครับมาที่ข้อมูล นะครับตอนนี้ทางสบคเป็นไงสบค คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับต่อพระราชกำหนด ฉุกเฉินออกไปอีก45วันนะครับถึงวันที่28กุมภาพันธ์ นะครับเนื่องด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะโควิด ก็โควิดนี่แหละครับทำให้โรงเรียนเราหยุดนะครับเป็นเวลา14วันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้5มกราคมถึง18มกราคม พระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมก็มีการประกาศเลื่อนการจัดงานเหมือนกันนะครับเดิมเนี่ยก็จะจัดในช่วงระหว่างวันที่21ถึง29มกราคมก็เลื่อนไปเป็นวันที่19ถึง27กุมภาพันธ์ นะครับซึ่งตรงกับวัน มาฆบูชาพอดี นะครับในช่วงนี้สสสนะครับสสส นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็ได้ ร่วมรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดนะครับไวรัสโควิด -19 ถ้าจำเป็นต้องใช้รถโดยสารแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเมื่อเราขึ้นโดยสารไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถบัสอะไรต่างๆเครื่องบินนี่ นะครับเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเตรียมการดังนี้นะครับ1เตรียมเงินค่ารถให้พอดีนะครับเพื่อลดการสัมผัสโดยตรง 2การทำความสะอาดมือทุกครั้งก่อน และหลังสัมผัสราวจับพนักพิงเบาะที่นั่งรถโดยสาร ประการที่3สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่บนรถโดยสาร 4งดการใช้มือสัมผัส ใบหน้าตาจมูกปาก 5หลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือสัมผัสกับคนแปลกหน้านะครับที่สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการ นะครับไว้ตลอดเลยก็คือเป็นไงครับ ก็คือสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านเนี่ยปรับ 2,000 20,000 นะนครพนมเรานี่ถ้าใครออกจากบ้านแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยปรับ 20,000 นะครับมีการเผยแพร่ ทาง Facebook ทาง LINE อะไรต่างๆแล้ว นอกจากนั้นแล้วกรมการขนส่งทางบกนะครับงดการให้บริการด้านใบอนุญาต ขับรถที่ต้องเข้ารับการอบรม ที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมปี 2564 เป็นต้นไป งดการอบรมและการทดสอบสำหรับการขอรับใบอนุญาตขับรถประจำตัวคนขับบัตรประจำตัวคนขับและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถรายใหม่ทุกชนิดโอ้รายใหม่ทุก งดการต่อใบอนุญาตขับรถที่ต้องเข้าอบรมที่สำนักงานทุกประเภท งดการออกหน่วยเคลื่อนที่ด้านทะเบียนและภาษีรถ และด้านใบอนุญาตขับรถณหน่วยบริการเคลื่อนที่รับชำระภาษีประจำปี ที่ห้างสรรพสินค้าแหล่งชุมชนศูนย์บริการ งดดำเนินการของโรงเรียนสอนขับรถงดเหมือนกันหมดเลยนะครับในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับก็คงจะมีการให้บริการก็คงเป็นการออกใบอนุญาตขับรถผู้ที่หนังสือรับรองจากสถาบันขับรถการออกใบแทนการเปลี่ยนชนิดใบอนุญาตขับรถชั่วคราว2 ปี อ้าวยังไงก็ติดต่อนะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดที่ ตัวเองอยู่ก็แล้วกันนะครับโอ้งดไปหมดเลย นะครับมาที่ ข้อมูลนะครับมาที่ข้อมูล นะครับข้อมูลจากเว็บทาง Blockdit นะครับเว็บ Blockdit บอกว่า มหานครของแต่ละประเทศนะครับมี มหานครของแต่ละประเทศมีประชากรมากแค่ไหนนะครับ โตเกียวญี่ปุ่นนะครับมีประชากร 37.4 ล้านคนความหนาแน่น 2,755 คนต่อตารางกิโลเมตรนิวเดลีนี่อินเดียนะ 30.3 ล้านคนบอโถความหนาแน่น 20,411 ตารางกิโลเมตรต่อคนเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเป็นไงครับประชากรปอโท 27.1 ล้านคนความหนาแน่นต่อประชากร 4,267 คนต่อตารางกิโลเมตรเซาเปาโลประเทศบราซิล ประชากร 22.0 ล้านคนนะฮะความหนาแน่นต่อประชากรเนี่ย 14,473 คนต่อตารางกิโลเมตรมุมไบประเทศอินเดียนะครับ มีประชากร 20.4 ล้านคนความหนาแน่นโอ้ยอันนี้ยิ่งเยอะเลยนะครับประเทศอินเดียเนาะ 33,849 คนต่อตารางกิโลเมตร อิสตันบูลตุรกีนะครับประชากร 15.2 ล้านคนความหนาแน่นต่อประชากรต่อคนต่อตารางกิโลเมตร 2,843 คน กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย 12.5 ล้านคน ความหนาแน่น 4,993 คนต่อตารางกิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นเว็บ Marketing นอกจากนั้นแล้วนะครับทางเว็บนี้ยังบอกว่าล่าสุดกรุงรู้หรือไม่รู้หรือไม่ล่าสุดกรุงเทพมหานครเพิ่งมีประชากร10 ล้านคน ซึ่งรวม คนต่างจังหวัดและแรงงานต่างด้าว ทำให้มีความหนาแน่นประชากรอยู่ที่ 6,900 คนต่อตารางกิโลเมตร นะครับอ้าวนี่เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะครับที่ ให้พวกเราเอามาฟังข้อคิดบ้างนะครับข้อคิดบ้างเพื่อนแท้เปรียบเสมือนทรัพย์อันมีค่า นะครับจาก Facebook เพื่อนแท้เปรียบเสมือนทรัพย์อันมีค่าบนถนนสายชีวิตอันยาวไกลเพื่อนแท้ที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราเปรียบเสมือนทรัพย์อันมีค่าจริงๆแต่กระนั้นต่อให้เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากแค่ไหนขณะที่อีกฝ่าย กำลังตกทุกข์หรือลำบาก นะครับห้าม เล่าเรื่องที่ตัวเองประสบความสำเร็จเด็ดขาดนะคนอื่นตกทุกข์เขามาเว้าเนาะ เป็นการ์ตูนได้นี่เฮ้ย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 โทษนะ ของข้ากำลังรุ่งเลย ช่วงนี้ดวงงานไม่ค่อยดีเลยนะอีกคนหนึ่งบอกโอ้ยเฮ้ย โทษนะของข้ากำลังรุ่งเลยเพิ่งได้ขึ้นเงินเดือนแถมยังได้สาวสวยมาเป็นแฟน แล้วก็ยังถูกลอตเตอรี่ได้ตังมาตั้ง30 ล้านบาทอันนี้เพื่อนว่าได้เนี่ย ถ้าเรื่องแบบนี้เป็นจริงก็คงจะดีสินะฮ่าฮ่าฮ่านะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเกินนิทาน นะครับหยอกเพื่อนเฉยๆนะครับปิดท้ายบอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนสายลมที่พัด ให้ความสดชื่นในฤดูใบไม้ผลิ แต่เข้มงวดกับตัวเอง เหมือนเกล็ดน้ำค้างอันเยือกเย็นในฤดูใบไม้ร่วงนะครับสำคัญจริงๆนะเพื่อนดีนี่ก็โอ้ เหมือนทรัพย์อันมีค่าอย่างว่า เอาละครับปิดท้ายด้วย ข้อคิดนะครับวิธีสังเกตคนมีความสุขนะฮะสังเกตยังไง 1เขาจะไม่พยายามอยากรู้เรื่องของคนอื่น 2เขาจะไม่พูดทำร้ายใคร 3เขาจะอยู่ในมุมความสุขเล็กๆของเขา 4เขาจะไม่ตัดสินใคร 5เขาจะยินดีกับความสำเร็จคนอื่น 6เขาจะให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติม สุดท้ายก็คืออยู่ด้วยแล้วจะมีความสุข ครับอันนี้วิธีสังเกตความมีความสุขตัวตนสำคัญนะฮะตัวตนนี้แหละสำคัญที่สุดที่จะ ทำให้คนอื่นมีความสุข ครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมะวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ